สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
สวัสดีครับนายครับ
วันนี้ BLS Research จะมาแนะนำ Product ของเราให้กับทุกท่านทราบนะคะ
ครับหลายๆท่านที่ติดตามบัวหลวงเรานะครับก็อาจจะเห็นบทวิเคราะห์เยอะแยะมากมายนะครับแต่หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะว่า บทวิเคราะห์แต่ละอย่างเนี่ยมันคือบทวิเคราะห์อะไรบ้างนะครับแล้วก็มันมีวิธีการนำไปใช้งานยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาแนะนำให้ฟังกันนะครับ
ค่ะ เรามีบทวิเคราะห์ทั้ง Fundamental Technical Tactical แล้วก็ Cross Asset เนี่ยค่ะ มันต่างกันยังไงบ้างคะ
ถ้าเราดูนะครับถ้าภาพทั้งหมดเมื่อกี้ที่ฉายให้ดูตรงนี้นะครับมันก็จะเห็นเป็นอยู่ทั้งหมด4แบบ4หมวดหมู่นะสำหรับบทวิเคราะห์ของเรานะครับอย่าง Fundamental Research ตรงนี้มันก็จะเป็นบทวิเคราะห์ในเชิงพื้นฐานนะเรียกว่าเป็นที่เราคุ้นเคยกันก็เป็นบทวิเคราะห์มาตั้งแต่ภาพตลาดเป็นในเชิงพื้นฐานเซ็ตว่าจะเป็นยังไงลงมาที่อุตสาหกรรมแล้วก็มาที่หุ้นรายตัวเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นทัวร์เทคนิคก็คือบทวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของกราฟนะครับที่หลายๆคนก็มีการตีกราฟมีใช้ indicator นู่นนี่อันนี้ก็จะเรียกว่าบทวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่3นะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น tactical นะครับหรือว่าเป็นถ้าคุ้นชื่อกันก็จะเป็นบทวิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์นะครับก็เป็นการนำเสนอกลยุทธ์การลงทุนแล้วกันว่าแต่ละวันเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเข้ามาแล้วมันจะมีกลยุทธ์หรือว่าการ action หรือว่าเราจะต้องทำไงกับวันเนี้ยนะครับว่าเราจะต้องเลือกเล่นหุ้นตัวไหนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นภาพเป็นภาพที่เรียกว่าเป็นภาพ บทวิเคราะห์เชิงปริมาณนะครับก็คือวิเคราะห์ในเชิงนำตัวเลขต่างๆนะครับมาวิเคราะห์หุ้นอีกทีหนึ่งนะครับวิเคราะห์ดัชนีต่างๆนะครับรวมถึงการจัด asset หรือว่าการจัดสินทรัพย์หรือว่าเรียกว่าเป็นการจัดพอร์ตแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ๆนะทั้งหมดของเราก็จะมีทั้งหมด4หมวดหมู่นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไปกันทีละหมวดหมู่กันแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เห็นแล้วแบบโอ้เยอะมากจริงๆค่ะ
ครับ อันแรกนะครับเป็นบทวิเคราะห์เชิงพื้นฐานนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับก็คือดูทั้งภาพตลาดในเชิงพื้นฐานแล้วก็ดูทั้งภาพของตัวหุ้นในเชิงพื้นฐานด้วยนะครับอย่างตัวแรกตัวหลักเลยที่เราจะมีนะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ตลาดหุ้นไทยนะครับ paper เนี่ยก็จะอธิบายเป็นถึงภาพของตลาดนะครับโดยเราใช้ปัจจัยพื้นฐานด้านเศรษฐกิจด้านของภาพตลาดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ indicator พวกอย่างเช่นที่เคยได้ยินเรื่อง GDP เงินเฟ้ออะไรต่างๆพวกเนี้ย
อื ม ค่ะ
ที่ช่วงนี้ก็เป็นมีโด่งดังเลยนะครับก็เรียกว่าเราก็นำสิ่งเหล่านี้มาวิเคราะห์หรือว่ามาประมวลผลดูว่า SET Index จะเป็นไปในทิศทางไหนในเชิงพื้นฐานรวมไปถึงที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของกำไรอัตราหรือว่าตัว earning ที่เราจะชอบเรียกกันนะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าซ้ายกับขวาเนี่ย paper มันต่างกันยังไงบ้างคะ
โอเคนะครับถ้าเราไปดู2ฝั่งนะครับเราจะเห็นว่าฝั่งสีขาวๆเนี่ยก็คือเป็นตัว paper ก็คือเป็น text หรือเป็นข้อความเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็คือเป็นบทวิเคราะห์จริงๆนะเป็นตัวเต็มนะครับเราก็จะไปเขียนออกมาเป็น paper แบบนี้แหละแต่สุดท้ายเราก็พยายามจะทำให้มันดูง่ายขึ้นนะเราก็เรียกว่าเป็นการทำแบบอินโฟกราฟิกขึ้นมาแล้วกันเป็นภาพสรุปให้นักลงทุนได้อ่านกันแบบง่ายๆนะครับก็จะเป็นออกมาเป็นด้านฝั่งที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็เป็นภาพที่ดูง่ายแล้วก็สามารถสรุปได้ไวนะครับส่วนใครอยากได้รายละเอียดก็ไปดูที่
ค่ะ
paper ตัวสีขาวนั่นเลย
ดีเลยค่ะ
แล้วต่อมานะครับนอกจากเราจะมีกลยุทธ์มีการเลือกหุ้นอะไรต่างๆในเชิงภาพรวมแล้วเรายังมีจัดพอร์ตให้ดูด้วยนะครับก็เป็นพอร์ตในเชิงพื้นฐานนะครับตรงนี้นักวิเคราะห์ ที่เป็นดูกลยุทธ์เชิงพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นการจัดพอร์ตว่าควรจะเอาหุ้นไหนเข้าหุ้นไหนออกในช่วงไหนถ้าเรามองจากปัจจัยทางพื้นฐานนะครับก็จะเป็นอีก paper หนึ่งนะครับที่อิงไปล้อไปด้วยกันแหละกับ บทวิเคราะห์ในเชิงตลาดในเชิงพื้นฐานนะครับต่อเนื่องลงมาเป็นภาพอุตสาหกรรมนะครับหลังจากที่เป็นภาพใหญ่และภาพตลาดแล้วต่อมาเราก็มาดูเป็นรายอุตสาหกรรมบ้างว่าเป็นยังไงอันนี้เราก็จะมีนักวิเคราะห์รายอุตสาหกรรมที่จะดูอุตสาหกรรมว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็น มันมี story อะไรหรือมันมีเรื่องราวอะไรแล้วตัวไหนที่น่าลงทุนในอุตสาหกรรมนั้นหรือในกลุ่มหรือใน sector นั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของการวิเคราะห์ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ ต่อมาถ้าลงมาอีก top จาก top ลงมา down เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมาถึงรายตัวละอันนี้ก็จะเป็นนักวิเคราะห์ก็จะวิเคราะห์เป็นรายตัวไปเลยเป็นหุ้นแต่ละตัวเลยว่าแต่ละตัวมันมี
ค่ะ
outlook ยังไงมีผลประกอบการยังไงแล้วก็มีแนวโน้มธุรกิจออกมาน่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีที่สำคัญบางตัวก็จะมีการนำเสนอด้วยว่า มีความน่าสนใจอะไรนะครับแล้วก็จะเป็น point ขึ้นมาให้นักลงทุนได้อ่านกันนะครับแล้วก็จะมีการทำเช่นเดียวกันเป็นอินโฟกราฟิกเช่นกันนะครับ
อืม แต่ออมสังเกตเห็นว่ามีคำว่า idea call อะค่ะ idea call คืออะไรคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง point ที่สำคัญเหมือนกันถ้าเราพูดกันง่ายๆมันก็คือเหมือนเป็น rubber stamp หรือว่าเป็นการเรียกว่าเป็นเหมือนตาปั๊มอะว่าตรงเนี้ยตัวเนี้ยคือนักวิเคราะห์ออกมาแล้วตัวเนี้ยมั่นใจมากก็มั่นใจว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงก็แล้วแต่นะเราต้องดูว่า
อืม
idea call เนี่ยเป็น idea call ให้ซื้อหรือว่า idea call ให้ทำกำไร แสดงว่านักวิเคราะห์มั่นใจมากว่าต้องไปในทิศทางนั้นให้เป็น rubber stamp หรือว่าตาประทับลงไปว่าเป็น idea call
ก็คือเชียร์สุดใจเลยตัวเนี้ย
อันนี้ก็คือน่าจะมั่นใจมากๆอ่ะตัวเนี้ยสุดๆแล้วนะครับ
ค่ะ
มีอีก2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือเป็นภาพเศรษฐกิจนะครับที่ทางธนาคารกรุงเทพนะครับที่เขาจะมีการเขียนบทวิเคราะห์ในเชิงเศรษฐกิจเป็นภาพแบบ macro เลยนะเป็นเศรษฐกิจจริงๆเลย
อืม ค่ะ
ที่เขาจะมีการเขียนออกมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีการนำมาสรุปบ้างแล้วก็มาเขียนให้กับทางนักลงทุนได้เห็นบ้างแล้วก็มีการเผยแพร่เช่นเดียวกันก็คือนำบทวิเคราะห์ตรงของทางธนาคารกรุงเทพนี่แหละมาเผยแพร่ด้วยนะครับแล้วอีกขานึงเป็นขาต่างประเทศนะครับก็คือเราก็เข้าใจแหละว่านักลงทุนก็อยากจะรู้มุมมองของต่างชาตินะว่านักลงทุนต่างชาติหรือว่าโบรกเกอร์ต่างชาติเขามองไงบ้างนะครับแล้วก็มี partner กับทาง Morgan Stanley นะครับตรงนี้ก็คือเราก็จะมีการสรุปหรือว่าเป็นการอ่านบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของเขาแล้วก็มาสรุปให้นักลงทุนได้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า ช่วงนี้ต่างชาติเขามองไงหรือว่าตัวทางมอร์แกนเองเนี่ยเขามีวิวในเรื่องต่างๆเป็นไงบ้างไม่ว่าจะเป็นภาพเศรษฐกิจหรือว่าอาจจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆบางตัวด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราพยายามจะนำมาสรุปแล้วก็เสิร์ฟให้นักลงทุนนะครับในเชิงพื้นฐานก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ถือว่าเยอะมากจริงๆค่ะค่ะงั้นเราไปต่อกันที่ tactical เลยค่ะ tactical คืออะไรคะต่างกับ fundamental ยังไงเอ่ย
ทีนี้ tactical fundamental กับ tactical ความต่างกันก็คือว่า tactical ก็จะเป็นการมองภาพในแง่ของการนำข่าวในช่วงนั้นหรือว่าเหตุการณ์สำคัญในช่วงนั้นมาประกอบด้วยถ้า fundamental เขาก็จะมองเป็นปัจจัยพื้นฐานเฉพาะตัวนั้นแล้วก็ดูเป็นภาพใหญ่ๆของตัวนั้นภาพยาวๆไปเลยว่ามันจะ ภาพแนวโน้มยาวๆของเขาประมาณไหนนะครับแต่ tactical ก็จะมองเป็นเหตุการณ์สั้นๆอาจจะมีข่าวอะไรมากระทบเงี้ยสั้นๆนะครับเราก็จะนำภาพยาวๆเนี่ยมาประกอบกับภาพของตัวราคาหุ้นชาร์ตหุ้นต่างๆหรือเชิงเทคนิคต่างๆด้วยเนี่ยเอามาประกอบกันก็เรียกว่าเป็นการวางกลยุทธ์การลงทุนนะครับถ้าคุ้นหูกันนะครับ
ค่ะ
tactical เนี่ยก็คือ paper ในเชิงกลยุทธ์นั่นแหละนะครับในเชิงของกลยุทธ์เองเราก็จะมี paper ที่ชื่อว่ารอบด้านตลาดหุ้นตรงนี้นะครับที่จะมีการอัปเดตอยู่ทุกวันเลยตรงนี้นะครับก็ประมาณสักกี่โมงนะ8โมงกว่า9 โมง
9 โมงประมาณนี้ค่ะ9 โมง
ประมาณ9 โมงก็อ่านกันได้นะครับสำหรับ paper นี้นะครับ
แล้วอันนี้ก็คือจะมีทั้ง paper ฉบับเต็มแล้วก็ที่เป็นอินโฟกราฟิกเหมือนกัน
ใน paper เชิงกลยุทธ์เนี่ยเราก็จะมีนอกจากรายวันเราก็จะมีออกทุกวันจันทร์อีกอันหนึ่งก็คือเป็น paper รายสัปดาห์นะครับเราเรียกว่า weekly warm up หรือว่าเป็นการ warm อุ่นร่างกายแล้วกันว่าสัปดาห์เนี้ยมันจะมี story หรือเป็นกลยุทธ์ในการเล่นหุ้นน่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นหุ้นเด่นที่จะเล่นในสัปดาห์นี้น่าจะมีตัวไหนบ้างก็จะคัดมาให้เลย3ตัวนะครับแล้วก็เป็นกลยุทธ์ภาพของการเล่นในธีมสัปดาห์นี้แหละนะครับ ก็เรียกว่าเป็น paper กลยุทธ์รายสัปดาห์นะครับ
ค่ะ แล้ว tactical เนี่ยค่ะมีจัดพอร์ตเหมือนกับทาง fundamental ไหมคะ
ไปนี่เลยครับมีเช่นเดียวกันนะครับเราก็มีการจัดพอร์ตเช่นเดียวกันในเชิงเรียกว่าเป็นเชิงกลยุทธ์แล้วกันเมื่อกี้ก็จะมีในภาพของเป็นพื้นฐานนะอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ก็มีการจัดพอร์ตเช่นเดียวกันหุ้นเข้าหุ้นออกเหมือนกันนะครับก็จะแต่จะเป็นมุมของกลยุทธ์นะครับ
อืม Tactical Play Alpha Hunting Idea คืออะไรคะ
Alpha Hunting Idea หรือว่าเราคือในแต่ละช่วงนะเราก็ต้องการที่จะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าตลาดนะครับแล้วก็พยายามจะหาหุ้นหรือว่าเป็นธีมบางทีคนก็ไม่ได้อยากเล่นแค่หุ้นตัวนั้นตัวเดียวแต่ว่าเราคัดเลือกออกมาแล้วว่าเป็นธีมหรือว่าเป็น วิธีการลงทุนหรือว่าเป็นกลยุทธ์ในช่วงนั้นนะว่ามันควรจะเล่นหุ้นในลักษณะไหนแบบไหนเราก็จะมีการจับมามัดรวมกันนะครับก็เป็นการออกมาเป็นครั้งๆนะอันนี้ไม่ได้มีกำหนดที่แน่ชัดนะก็ออกเป็นครั้งๆเลยว่าช่วงนั้นเราเห็นว่าตัวไหนธีมไหนน่าสนใจแล้วก็จะจับมาเป็น
ค่ะ
tactical play ให้นะครับ
ธีมนี้กำลังมาก็เล่นตามได้เลย
ใช่ถูกต้องแล้วครับ
เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วค่ะ Technical เก็งกำไรหุ้นด้วยกราฟเทคนิค
โอเค technical นี่หลายคนเคยคุ้นชินอยู่แล้วเพราะว่าปกติเข้ามาเล่นหุ้นกันก็จะเห็นเป็นกราฟอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีเนี้ยไอ้พวกเทคนิคมันก็จะมีทฤษฎีต่างๆเข้ามาเยอะแยะนะครับแต่ว่า เพื่อความแบบง่ายกับนักลงทุนนะเราก็จะมีนักวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยมาวิเคราะห์ให้เลยว่าดูจากทฤษฎีนู่นนี่นั่นในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยออกมาดูเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นภาพของตลาดพวกเนี้ยเราก็จะมีรายวันเลยว่ามีเรามองเทคนิคเรามองแบบตลาด SET Index น่าจะเป็นไงบ้างแล้วก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจหรือว่าเป็นหุ้นที่เราเลือกขึ้นมาในเชิงเทคนิคหรือว่าเล่น trading ได้ในช่วงนั้นหรือในวันนั้นนะครับก็จะมีแนะนำเป็นรายวันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วต่อเลยแล้วกันระหว่างวันเนี่ยก็มีอีก
พักกลางวันก็มี
มีพักกลางวันแล้วทุกวันนี้ก็มีในระหว่างวันอีกด้วยนะครับว่าจะมีการยิงออกไปว่าตัวไหนมีสัญญาณทางเทคนิคที่น่าสนใจนะครับหรือว่าเป็น
อื ม
indicator อะไรบางอย่างที่มันส่งสัญญาณออกมาละอันนี้ก็จะไปให้นักลงทุนได้เข้าไปดูกันนะครับก็เหมือนเป็นคนชี้เป้าให้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพอันนี้ตามชื่อเลย Technical Monthly ตอนแรกเราวิเคราะห์รายวันรายชั่วโมงอยู่ดีแต่เราก็มีรายเดือนด้วยนะเทคนิคไม่ได้มองจบแค่เป็นวันหรือเป็นชั่วโมงนะแต่รายเดือนเราก็จะมีภาพมองว่าเป็นใหญ่ๆเลยภาพเดือนนี้เทคนิคมองว่าเดือนนี้ดัชนีน่าจะเป็นยังไงแล้วหุ้นตัวไหนมันน่าจะ outperform ได้ในภาพของเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นดูชาร์ตแบบเป็นเดือนได้ด้วยนะไม่ได้ดูชาร์ตแบบแค่เป็นรายวันหรือรายวินาทีอย่างเดียวนะครับ
อืม สั้นๆก็ได้ยาวๆก็ดี
ใช่ครับเราก็จะมีให้ครบเลยในมุมของตัวเทคนิคนะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ Cross Asset and Quant ค่ะ
โอ้โหเดินทางมาถึงสุดท้ายจนได้นะกลุ่มสุดท้าย
กลุ่มสุดท้ายแล้ว
<laughs> ใช่ครับหลายๆคนก็จะคุ้นชินกับ เรียกว่า3รูปแบบที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับแต่เนี้ยก็จะเป็นรูปแบบที่หายากนะที่จะมีโบรกเกอร์ที่จะมาทำในรูปแบบที่เรียกว่าการวิเคราะห์เชิงปริมาณแบบนี้นะครับ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่า Product มีอะไรบ้าง
มาที่อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นภาพใหญ่เลยนะครับว่าหรือว่าตัวที่เรียกว่า asset allocation นะครับหรือว่าเป็นการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับเพื่อให้ทนทานต่อสภาวะต่างๆนะผ่านการจัดทรัพย์สินทุกประเภทหลายๆประเภทรวมกันเลยนะครับเพื่อให้สร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาวด้วยนะครับหรือว่าเอาจริงก็คือเรียกว่าเป็นการจัด wealth portfolio แล้วกันว่าแต่ละคนก็คงไม่ได้อยากลงแค่หุ้นหรอกแต่ว่าก็มีการจัดให้หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศสหรัฐจีนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้มีหมดนะครับหรือแม้กระทั่งพวกทองคำเราก็จะมีการให้น้ำหนักนะว่าวันเดือนนี้หรือ
อืม
week นี้เราควรจะปรับน้ำหนักยังไงบ้างนะครับก็จะอยู่ใน paper นี้นะครับว่าการลงทุนแต่ละ asset ควรจะให้น้ำหนักยังไงในแต่ละช่วงเวลาแล้วกันนะครับ อัปเดต
Asset Allocation เราจะอัปเดตเป็นรายเดือนใช่ไหมคะ
สำหรับ paper นี้เราก็จะมีการเรียกว่าเป็นการรีวิวกันทุกๆเดือนแล้วกันว่าเราจะมีการปรับน้ำหนักกันยังไงในแต่ละ asset หรือในแต่ละสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอันต่อไปคืออะไรคะ
ในเชิงปริมาณนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น paper การวิเคราะห์ในเชิงปริมาณเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการวางกลยุทธ์นะครับในเชิงของเรียกว่าเป็นการเอาพวกข้อมูลต่างๆที่มีเป็นเชิงตัวเลขทั้งหมดมาวิเคราะห์แล้วก็มาเรียกว่าเป็นการจับจังหวะขาขึ้นลงของตลาดนะครับแล้วก็จะดูเรื่องของ timing
แล้วบทวิเคราะห์อันนี้จะออกทุกรายอะไรคะรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์
ครับสำหรับบทวิเคราะห์ที่เป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาณนี้ก็จะออกทุก2สัปดาห์ก็คือประมาณเดือนหนึ่งก็2ครั้งอ่ะก็น่าจะได้เห็นนะครับสำหรับบทวิเคราะห์แบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ต่อมา Flow Tracker
ค่ะ
ถามว่าถ้าเป็นนักลงทุนทั่วไปเนี่ยจะนึกออกไหมว่ามันเป็น paper อะไร
ไม่รู้เลยค่ะ
งั้นอธิบายให้ฟังนะครับเราก็อาจจะได้ยินคำว่า Fund Flow อยู่เรื่อยๆนะวิเคราะห์ก็จะมีการเอาไปพูดถึงกันอยู่เรื่อยๆนี่แหละฮะก็คือ paper Flow Tracker ก็คือเป็นการเรียกว่าเป็นการจับจังหวะกระแสเงินลงทุนแล้วกันทั้งไทยแล้วก็ภูมิภาคด้วยว่าเงินเนี่ยมันเข้าออกประเทศไหนเท่าไหร่ในแต่ละสัปดาห์นะอันนี้ก็เป็นรายสัปดาห์เลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่า มีให้อัปเดตกันตลอดนะครับว่าเงินตอนนี้มันถูกไหลเข้าไหลออกประเทศไหนนะครับว่า เป็นเรียกว่าเป็นการจับกระแสแล้วกันในแง่ของเม็ดเงินนะครับ
อันนี้เราคอยติดตามทุกๆวันอะไรคะ
อันนี้ก็จะออกกันทุกวันอังคารนะครับก็ติดตามกันได้นะครับก็จะมีการสรุปให้นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งใหม่ที่เรียกว่าอาจจะมีแค่บัวหลวงก็ได้ที่หมายถึงที่ในไทยนะอาจจะมีแค่เราที่ทำก็คือเราพยายามจะหา indicator หรือว่าใช้ข้อมูลในเชิงปริมาณมาเข้าโปรแกรมกันตอนนี้นักลงทุนอยู่ในภาวะที่โลภมากหรือว่ากลัวมากนะครับตรงนี้ก็จะบอกได้นะครับเราก็จะมีอัปเดตกันให้ทุกสัปดาห์เช่นเดียวกันนอกจากจะวัดเชิงตัวเลขแล้วเราจะมาพยายามวัดเชิงอารมณ์ให้ด้วยนะครับว่าตลาดตอนนี้อารมณ์ไหนเป็นไบโพล่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหอย่างนี้ต้องติดตามเลยค่ะทุกวันพฤหัสค่ะ
ครับ ไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น paper เรียกว่าเป็น Megatrend Investment ก็คือตอนนั้นน่ะมันจะมีเรื่องของการลงทุนแบบ Megatrend หรือว่าเป็นลงทุนเทรนที่มันกระแสที่มันกำลังจะมาแรงว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเราก็จะมีออกให้เป็นซีรีส์เลยนะครับก็จะหรือว่าเป็น volume ออกมาเลยนะครับอย่างตัว volume 1 2เนี่ยก็ออกไปแล้วนะครับอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างอย่างพวกเรื่อง AI อะไรต่างๆนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ FinTech เราก็จะเคยได้ยินศัพท์พวกนี้อยู่แล้วนะครับอย่าง
อืม
volume 2ก็จะมีเรื่องของอะไรอะ healthcare innovation นะครับไม่ใช่ healthcare ปกติด้วยนะต้องเป็นพวก innovation ต่างๆด้วยนะครับหรือไม่ก็พวกวิดีโอเกมหรือพวก e-sport อะไรพวกนี้เราก็มีออกไปให้เห็นละนะ
ตอนนี้แล้วก็ออกไป2 volume แล้วนะคะ volume ที่3ติดตามกันนะคะจะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ
ใช่ครับสำหรับ2 volume แรกก็ไปย้อนอ่านกันได้นะครับก็เป็นความรู้ได้ด้วยนะครับว่าธีมการลงทุนในทศวรรษหรือว่า10ปีเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็ติดตามกันได้นะครับรายละเอียดก็จะแต่ละเรื่องก็จะประมาณนี้อย่างที่เราโชว์ให้เห็นนะครับ
Alpha Detector เราคัดหุ้นเด่นด้วยโมเดล quant เหรอคะ
ทีนี้ไอ้พวก quant ที่เราอธิบายมาเป็นการวิเคราะห์คนน่าจะเริ่มเข้าใจภาพแล้วว่ามันก็คือการเอาตัวเลขมาวิเคราะห์นั่นแหละแล้วก็มาใส่โปรแกรมหรือเขียนอัลกอริทึมต่างๆเข้ามานะครับเราก็จะมี paper เนี้ยเป็นโมเดลที่จะออกมาให้เห็นนะครับว่า Alpha Detector หรือว่าการคัดหุ้นเด่น ในทุกๆ3เดือนก็คือไม่ต้องแบบไปลงทุนอะไรถี่ๆมากนะครับว่าเราควรจะลงทุนตัวไหนหรือลงทุนในกลุ่มไหนบ้างนะครับก็จะเป็น paper ตัวนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นอันที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่าเด้งกันทุกเช้าตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่
อื ม
คนเราหรือว่านักวิเคราะห์เราเป็นคน ส่งออกไปนะแต่อันเนี้ยก็คือเป็นการที่เราพัฒนาตัวโปรแกรมเทรดหรือว่าเป็นโปรแกรมพวกสแกนหุ้นต่างๆโปรแกรมมันจะคำนวณให้ว่าเอ้ยตัววันนี้มีตัวไหนที่มันดูน่าสนใจบ้างตัวไหนที่มันไป trigger หรือว่ามีไปสะกิดตัว indicator ในเชิงเทคนิคหรือเชิง
อืม
quantitative ต่างๆนะครับแล้วก็เรียกว่า
ค่ะ
เป็นระบบ auto ที่เราพยายามทำขึ้นมาให้นะครับเพื่อให้นักลงทุนได้ เห็นแบบทันทีทันใดอ่ะ นะครับ
ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับบทวิเคราะห์ทั้ง 10 ประเภทนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าผลตอบแทนของการลงทุนจากทั้ง 4 ประเภทนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสุดท้ายเนี่ยพอเรามีทั้ง4ประเภทนี้แต่ว่าทุกประเภทเนี่ยเราก็จะมีการนำมาจัดพอร์ตเพื่อให้เห็นว่าไอ้ที่เราแนะนำไปเนี่ย เข้าออกมีทั้งเพิ่มทั้งถอนออกมาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันได้ผลตอบแทนยังไงเราก็จะมีการทำ portfolio จำลองการลงทุนตามเนี้ยมันได้ผลตอบแทนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วก็เรียกว่าแต่ละเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วระหว่างทางนะว่ามันมี
อืม
paper ที่เราจะบอกว่ามีปรับพอร์ตมีการเพิ่มหรือว่าการถอดอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายมันก็จะถูกวัดกันที่ return นี่แหละว่ามันจะออกมายังไงนะครับแต่สิ่งที่อยากให้นักลงทุนเรียกว่าโฟกัสนะว่าเราจะไปลงทุนตามพอร์ตไหนก็อาจจะอยู่ที่ เราอยากจะลงทุนในระยะประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่ละพอร์ตก็คงไม่เท่ากันนะครับจะเป็น
ค่ะ
character ของแต่ละพอร์ตทั้ง4พอร์ตที่เราก็จะมีการจัดให้ดูอยู่แล้วนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ
ค่ะ และนอกจากที่เป็นรายงานบทวิเคราะห์แล้วก็อินโฟกราฟิกอะค่ะ เราจะมีบทวิเคราะห์รูปแบบอื่นให้ดูอีกไหมคะ
เรียกว่าของเราก็มีการจัดทำเป็นสื่อนะเป็นรูปแบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกวิดีโอหรือคลิปต่างๆนะครับอย่างที่ได้เห็นกันนี่แหละในคลิปนี้ด้วยนะครับรวมถึงคลิปอื่นๆที่หลายหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับทีนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นตื่นเช้ามาเลยก็อาจจะเริ่มจากการฟังพอดแคสต์นะครับก็เรียกว่าเป็น Research Cast แล้วกันนะครับเราก็จะมีการออกให้ทุกเช้าเลยน่าจะประมาณสักกี่โมงนะก็น่าจะได้ฟังละ
สัก9 โมงค่ะ ได้ฟังแน่นอน
ก็ก่อนตลาดเปิดนะครับก็จะได้ฟังก็จะเป็นการ brief นะครับจากไม่ว่าจะเป็นทางกลยุทธ์ทาง quant แล้วก็เป็นทางเทคนิคแล้วก็เป็นเรื่องของทางพื้นฐานด้วยนะครับก็ในเรื่องของตัวคลิปวิดีโอต่างๆที่จะมีการออก report ออกมาหรือว่าออก paper มาก็จะมีการ brief ให้ฟังกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนที่เป็นเรื่องของ asset allocation เมื่อกี้ที่บอกทุกเดือนนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของรายสัปดาห์ก็มีเหมือนกันที่เป็น
ค่ะ
weekly warm up หรือว่าเป็นการ warm ในแต่ละสัปดาห์ด้วยนะครับ หรือว่าเวลามีการออก paper หรือตัวไหนที่น่าสนใจเมื่อกี้ที่มี rubber stamp idea อย่างเงี้ยทุกครั้งก็จะมีการออก idea call ออกมาแล้วก็จะมีการอัดคลิปให้ฟังด้วยนะครับ
แล้วถ้าเราอยากติดตามพอดแคสต์วิดีโอ บทวิเคราะห์ แล้วก็อินโฟกราฟิกของ Research เนี่ยค่ะ สามารถติดตามที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางการติดตาม Wealth Connect นะครับก็สามารถกดโหลดเข้ามาได้ทั้งระบบ iOS Android เลยนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับแล้วก็ติดตามในแต่ละหมวดหมู่ได้เลยนะครับ
3 ช่องทาง 3 แบบเลย มี Cross Asset Fundamental แล้วก็ Tactical and Technical นะคะหวังว่านักลงทุนทุกท่านจะได้ความรู้และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใช้สำหรับในการตัดสินใจลงทุนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ